สวัสดีค่ะ นะคะเมื่อเช้าเด็กๆได้เรียนกับคุณครูแอนมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคไวรัสนั่นเองตอนนี้เชื้อโรคไวรัสมันกำลังระบาดมากเลยใช่ไหมคะคุณครูแอนได้สอนวิธีการดูแลรักษาสุขภาพไปแล้วแต่ครูนุชจะมาชวนเด็กๆมาล้างมือกันนะคะเพื่อเป็นการดูแลเอาเด็กๆพร้อมหรือยังคะลุกขึ้นมาเลยค่ะ อ่าเต้นตามเลยนะคะเด็กๆ
ล้างมือเธอหน่อย
อ่า
ล้างกันเอาไว้ชื่นใจ ล้างมือบ่อยๆและคอยบอกเตือนกันทั่วไป
เป็นไงคะ เด็กๆเคยเต้นอยู่จำได้ไหม
ล้างมือกันหน่อย ไว้คอยเป็นแรงป้องกันเชื้อไม่เข้าใกล้ หากเราพร้อมใจไม่นานก็กลับดังเดิ
ดัง เธอ
ม
อ้าวเต้นได้ค่ะ เด็กๆใส่ท่าทางอื่นได้เลยนะคะ
ล้างมือเธอหน่อย ล้างกันเอาไว้ชื่นใจ
อ้าวเคลื่อนไหวได้เลยนะคะ
ล้างมือบ่อยๆและคอยบอกเตือนกันทั่วไป ล้างมือกันหน่อย ไว้คอยเป็นแรงป้องกันเชื้อไม่เข้าใกล้ หากเราพร้อมใจไม่นานก็กลับดังเดิม
จะมาชวนเด็กๆมาเล่นเกมกันเด็กๆอยากเล่นเกมไหมคะพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ อ้าวเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะเราจะมาเล่นเกมกันนะคะอ้าวมาดูภาพแรกเลยค่ะ อ้าวเด็กๆเห็นอะไรคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรคะมีสีแดงๆด้วย เอ๊ะเด็กๆทายได้ว่าเป็นภาพอะไรคะ เด็กบอกว่ามีสีแดงคุณได้ยินเด็กๆบอกว่าเหมือนเชื้อไวรัสเลยเอ๊ะเมื่อกี้เด็กๆเรียนกับคุณครูแอนไปแล้วใช่ไหมคะภาพเหมือนของคุณครูแอนไหมคะ อ๋อเด็กบอกว่าเหมือนอ่าแล้วเด็กคิดว่ามันคืออะไรคะ อ๋อได้ยินเด็กบอกว่ามันชื่อ คือเชื้อโควิดนั่นเองถูกต้องค่ะเด็กเก่งมากเลยต่อไปเป็นภาพที่สองนะคะเด็กคิดว่าไอ้เจ้าโควิดเนี่ยมันจะไปหาใครคะระหว่างเด็กผู้ชายที่ไม่สวมแมสกับเด็กผู้ชายที่สวมแมส อ๋อเด็กๆบอกว่ามันต้องไปหาคนที่ไม่สวมแมสค่ะคุณครูอ่าทำไมล่ะคะทำไมเด็กๆคิดว่ามันจะไม่ไปหามันจะไปหาเด็กที่สวมแมสเอ้ยไม่สวมแมสคะ อ๋อเพราะว่าเชื้อโรคมันจะไปหาคนที่ไม่สวมแมสนั่นเองเก่งมากค่ะเด็กๆดูภาพต่อไปเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆทายสิว่าเป็นภาพอะไรเอ่ยเด็กๆสังเกตด้วยนะคะ เด็กๆบอกว่า เห็นจุดๆดำๆอะไรอีกคะ เห็นเหมือนเป็นว่าวเลยอะไรอีกเออไม่ได้ยินเด็กบอกว่า มันมีหูข้างๆด้วยค่ะ อ๋อแล้วเด็กก็บอกว่ามันมีเป็นเหมือนผ้าด้วย อ่าแล้วเด็กคิดว่า มันน่าจะเป็นภาพอะไรคะ อ๋อเด็กๆคุณได้ยินเด็กๆบอกว่าเหมือนคนสวมแมสนั่นเองอ่าเรามาดูกันถูกต้องค่ะนะคะจะเป็นภาพเด็กผู้ชายหรือเหมือนชุดคุณหมอก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นการสวมแมสที่ถูกต้องนั่นเองอ่าดูภาพต่อไปเลยค่ะ เด็กว่าน่าจะเป็นภาพอะไรคะ เฮ้ยคุณได้ยินเด็กๆบอกว่ามีฟองด้วย ก็มีฟองสีขาว เด็กบอกว่าโอ้ภาพมือเหรอคะและเด็กคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรคะ อ๋ออันนี้ง่ายใช่ไหมคะภาพการล้างมือนั่นเองนะคะอ่าต่อไป อุ้ยเด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะ เด็กๆบอกเห็นเลขสอง อุ้ยเห็นตัว เอ็ม โอ้ยเด็กๆเก่งมากเลยยังจำพยัญชนะแล้วก็ ตัวเลขได้แล้วเห็นอะไรอีกคะ อ๋อคุณได้ยินเด็กบอกว่าเห็นเป็นลูกศร เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะลูกศรมันยาวออกไป แล้วเห็นอะไรอีก เห็นมีหู มีคน มีหูแสดงว่าหูเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่มันทำไมคะ มีชีวิตนั่นเอง เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นอะไรเอ่ย โอ้คุณได้ยินเด็กบอกว่ามีข้างๆอีก แล้วมีหูอ่าเด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นอะไรเอ่ยปึ๊บภาพคนห่างกันใช่ไหมคะ ภาพคนห่างยืนห่างกันอย่างเนี้ยเราเรียกว่าการให้อยู่ห่างๆกันนั่นเองหรือเราจะเรียกว่าการเว้นระยะห่างนั่นเองนะคะ เป็นไงคะเด็กๆสนุกไหมคะที่เกมที่ครูเอามาให้เด็กๆเล่นอ๋อเด็กๆสนุกมากเลยอยากเล่นอีกแล้วคะได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะมีเกมมาให้เด็กๆเล่นอีกเด็กๆเก่งมากเลยนะคะเนี่ยที่ตอบเล่นเกมได้ตอบคำถามของครูแอนได้หมดเลยนะคะที่ดูคลิปการสอนไปนะคะ ถ้าเด็กๆอยากเล่นเกมแบบนี้อีกเดี๋ยวไว้เรามาตามเล่นเกมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ